สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็จะ ได้นำวัตถุมงคลได้มีโอกาส ได้นำวัตถุมงคล เก่าบ้านๆเก่าเดิมๆมาให้ ทุกท่านที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ เล่มนี้ก็จะได้นำมาให้ทุกท่านได้ชมเป็นมีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ เก่าบ้านๆนะคะเก่าเดิมๆเป็นทรงปืน ด้ามเป็นทรงปืน กระทัดรัด พกพาง่ายพกพาสะดวกนะคะเล่มนี้ ขนาดความยาวก็สิบนิ้วนิดๆนะคะรวมด้ามฝักเฉพาะใบก็ หกนิ้ว ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้ชม ความเก่า บ้านๆของมีดเล่มนี้นะคะ เปิด วันนี้เราก็มา ชมภายในใบมีดนะคะก็เป็นมีด ลายสวยงาม เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม ลายเก่าโบราณ ดูความสวยงามความ เก่า ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม นะคะ หมายทุกท่านได้ชม ได้พิจารณา อันนี้ก็จะเป็น ด้ามเป็นทรงปืน ดูตรงกัน แน่น ไม่คอนนะคะ ชมความสวยงามหรือความเก่าเป็นธรรมชาติ เก่าเดิมๆเก่าบ้านๆใบมีดก็ เก่าก็พิจารณาดูนะคะว่าความเก่า ของใบมีด อายุก็ ร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยเล่มเนี้ยเก่ายุคต้นๆจริงๆได้มาจากชาวบ้านแถวตาคลีนะคะเล่มนี้ ก็ได้นำมาให้ทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ เล่มนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพนะคะ ก็พิจารณากันดู ใบมีดสวยงาม ลายเก่าโบราณ สนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้นำมาให้ทุกท่านได้ชม ห่างหายกันไปนาน ชมความเก่าความเป็นธรรมชาติของมีดยุคต้นๆ ชมแล้วก็พิจารณากันดู สนใจยังไงก็ทักทายเข้ามาสอบถาม พูดคุยเพิ่มเติมได้เลย หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ที่เบอร์นี้ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนาจบารมีครูอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มภัยให้ทุกท่าน เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยได้พบเจอแต่สิ่งดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ที่จะได้นำมา ทำคลิปสั้นๆให้ทุกท่านได้ชม ความเก่าความเป็นธรรมชาติของมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิม รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ